ฟังให้ชัดนะทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจชาวโลกเป็นทุกข์กายแล้วมันก็มักจะเลยลามไปทุกข์ใจด้วยหนามตำน้อยที่เท้า ก็เจ็บที่เท้าก็เอาละ มีรอยแผลเป็นที่เท้าก็แล้วไปแหมถ้ามีรอยเป็นแผลเป็นที่แก้มสักหน่อยเนี่ยโอ้โห จะตายได้ได้ แม้แผลจะหายแล้วก็ตาม นั่น ทุกข์กายยังไม่พอทุกข์ใจอีกเลยแต่ว่า พระอรหันต์ท่านมีความทุกข์ทางกายไหมมีไม่ได้ฉันข้าวยังไงก็เป็นทุกข์แต่ทุกข์แค่กาย ท่านไม่ได้ทุกข์ใจโดนแดดโดนลมโดนฝนท่านเป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์ไม่ใช่เฉพาะคนพระอรหันต์ก็เป็นทุกข์แต่ว่าก็ทุกข์แค่กายสำหรับผู้ที่หมดกิเลสแล้ว ไม่ทุกข์เข้าไปถึงใจ นั่นมีแค่นี้เองแต่ชาวโลกทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ แต่ว่าใครที่ฝึกตัวมาดีก็จะเลียนแบบพระ อรหันต์คือทุกข์กายก็คือทุกข์กาย แต่ว่าไม่ยอมทุกข์ใจด้วยก็มี เช่น เศรษฐีในอดีตเมื่อข้าวปลาอาหารฝืดเคืองในโลกนี้ เหลือข้าวมื้อสุดท้ายนะ หุงจะกินอยู่แล้วเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเสด็จมา ข้าวมื้อนั้นที่จะกิน ไม่กินเลยตักบาตรให้ พระปัจเจกพุทธเจ้าหมดเลยพระปัจเจกท่านจะแบ่งกลับมาให้ไม่เอาพระคุณเจ้าโปรดโยมเพื่อชาติหน้านะชาตินี้นะถึงได้กินอีมื้อนี้นะ พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ตายอยู่ดีถวายทั้งหมดเนี่ย พระคุณเจ้าไปพระคุณเจ้าจะได้อยู่แล้วไปโปรดชาวโลกที่แว่นแคว้นแดนอื่นต่อไปพวกข้าพเจ้าจะตายให้มันตายไปนะก็ทุกข์กายไหมทุกข์ทุกข์ใจไหมทุกข์เหมือนกัน ไม่ถึงกับทุรนทุรายยอมข้าวมื้อนี้จะกินไม่กินถวายพระไปเลยเพราะยังไงๆก็อย่าตายแล้ว ให้พระท่านมีเรี่ยวแรงอยู่ไปโปรดชาวโลกต่อไปอะไรเหล่านี้เนี่ย มีตัวอย่างในอดีตเอาไว้ให้ดูแล้วถ้าเราได้ศึกษาแล้วเราจะรู้จักวางตัวได้ถูกเอง มันก็เป็นประโยชน์ในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้น เมื่อมีเวลามีทุกข์อะไรขึ้นมาก็จะได้ไม่โวยวายเกินเหตุไปคิดอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้จองเวรใครมีแต่จะระมัดระวังตัวเองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอย่างนี้ มันจึงจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส